นึก กลับตัวกลับใจได้บ้าง นะคะเพราะว่าเราสายเลือดเดียวกัน
ของ ได้ยินไหม ของที่เราให้เขารับมันก็ได้นะ ถ้ามันไม่รับอ่ะ ของของเราให้มันไม่เอาทำไง ถ้ามันเอาก็ดี ถ้ามันไม่เอา
เหมือน
อย่างว่านั่นแหละเนาะ
ส่งบุญกุศลกับแผ่เมตตา ให้
แผ่แล้วเขารับไหมล่ะ เขามีรองรับได้ไหมล่ะ ก็มันภาชนะที่รองรับความดี ถ้าภาชนะมันไม่ดีมันรั่วเลยทำไงทีนี้เรา
เราก็บอกไม่ได้ค่ะ
นั่นก็นั่นนะที่ เราก็รู้อยู่หรอกคนไหนดีคนไหนฟังบอกแนะแนวมันก็ตั้งใจฟังกูมีบางคนมันก็ ฝืนเราอยู่ไม่ใช่เลย มันไม่แสดงอาการแต่กิริยาท่าทางมันเราก็รู้ไม่ใช่เหรอ ดูสายตามันก็รู้มันเอาไม่เอาใช่ไหม
แต่ถ้าวันใดที่ จิตเขาอ่อนลง ยอมรับ
ทำไมไปคิดแบบนั้นอ่ะ มันมาเกิดกับเราเองไม่ได้อ้อนวอนมันมา มันมาเองของมันนะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ให้แล้วมันไม่รับไปทำยังไง ไปคิดแบบนั้นนะ
ลูกอม
ลูกอม
ลูกอมบอก น้ำทิ้งลูกอม
โอ้เฮ็ดดีแต่ไม่ได้ใส่เนี่ย
ลูกลูกหนุ่ยถวายผม
อืม
เขาไม่ส่งของ เอาเอาเอาเสียงโทรศัพท์ ปิดเสียง
ไปอินเดียมาเลยเป็นบัตร โอ้มาจากไหนเด็กก็มีเนี่ย มันจะไหน
ใกล้ๆมองมองไม่ยี่สิบสอง
อืม
ใช่
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ มีแต่ผู้หญิงเข้าวัดเนาะ
ผู้ชายโชว์หน่อย
สวรรค์ สวรรค์หกชั้นเนี่ยเต็มไปด้วยผู้หญิงนะ ผู้ชายน้อย ผู้ชายไปดูที่ไหนเยอะรู้ไหม นรก เบียดกันอยู่ที่นั่นล่ะ แต่พรหมโลกใครมากอ่ะ พรหมโลกผู้ชายเยอะนะ นิพพานก็ผู้ชายเยอะ พรหมโลกนักบวชมาจากผู้ชาย พวกนี้ตั้งใจ แต่สวรรค์หกชั้นเนี่ย ผู้หญิงเยอะ อย่างพวกเรากินกินทานทาน แต่ผู้ชายเนี่ย แต่ผู้ชายถ้าเล่นก็เล่นใหญ่เนาะ เล่นใหญ่ก็เหมือนนักบวชนะ ชีวิตทั้งชีวิตมอบเลยนะพวกนี้ก็ไปใหญ่ พวกหนึ่งไม่เอาก็ลงต่ำเนาะ พวกนี้กล้าได้กล้าเสีย แต่พวกเราเนี่ยสวรรค์ ปรารถนาแค่สวรรค์เนาะ ถ้ามาบำเพ็ญภาวนาเข้าวัดเข้าวา สวดมนต์ไหว้พระ จำศีลภาวนาเนี่ย ผู้ชายจะเก่งกว่า นักบวช แต่ผู้หญิงมีไหมมีแต่น้อย แต่สวรรค์พวกเราเนี่ยละไป ไปเจอกันก็โอ้มาแล้วเออนึกว่าใครนั่นแหละโอ้ยว่าเห็นกันหมดแล้ว
แล้วคนสวรรค์นี่ปฏิบัติธรรมต่อไหม
ไปเสวยปฏิบัติที่นี่ล่ะทำที่นี่หมดนั่นล่ะ
ต้องลงมาที่นี่
ที่นี่ที่เดียว เป็นศูนย์กลางทุกสิ่งทุกอย่างที่จำแนกแจกสัตว์คือมนุษย์เราเนี่ยล่ะ ทำก็ทำที่นี่ ปรารถนาก็ทำอยู่ที่นี่ล่ะ ปรารถนาไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ทำนะ ตกทุกข์ได้ยากแล้วไหว้สาธุชาติหน้าขอให้เป็นแบบนู้นแบบนี้ มันปรารถนาได้อยู่แต่เป็นโมฆะ มันไม่ได้สร้างเหตุ คือการมาบำเพ็ญภาวนามากินมาทานเนี่ย เออไม่ปรารถนาก็ได้มันเดิมนั่นแหละ ไอ้พวกหนึ่งมานั่งปรารถนาอยู่ไม่มีทางหรอกได้ยินไหม มันขึ้นอยู่กับการกระทำนะ อืม อืม ตั้งใจ อย่าไปท้อ ชีวิตมนุษย์มันไม่ยาวหรอกมันสั้นลงทุกวันทุกวันอีกหน่อยมันก็ไปแล้ว รีบหาเข้าถุงซะ คนจะออกเดินทางก็ต้องมีเสบียงไม่ใช่เหรอ หาแต่เดี๋ยวนี้ล่ะ ถ้าออกจากนี่ไปหาที่อื่นไม่มีนะ เพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวคือมนุษย์เราเนี่ยนะ หาที่นี่ ออกจากนี่ก็เอาไปเสวย ไปสวรรค์บ้างพรหมโลกบ้าง บางนั่นก็เบื่อหน่ายขี้เกียจมาเกิดอีกแล้ววุ่นวุ่นวายวาย อย่างพระอรหันต์ท่าน ก็ไปเลยไปไม่กลับ แต่พวกเราหนูปรารถนาตลอดเนาะ สาธุชาติหน้าเพราะถ้ามียังมันยังไม่คิดว่าไม่มีอีกนะ มีอยู่แล้วล่ะวันนี้ก็มีวันพรุ่งนี้ก็มีเนาะ ชาตินี้มีชาติหน้ามีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ก็ไปจากเราเนี่ยล่ะเราทำอะไรไว้เรารู้หมดนั่นล่ะ มันโกหกแต่คนอื่นได้นะแต่ตัวเองมันโกหกตัวเองไม่ได้หรอกเนาะ รู้หมดทุกเม็ด ไปสวรรค์เขาไม่ได้ถามหรอกทำอะไรไว้บ้าง โกหกไม่ได้มันมีอยู่แล้วเนาะ ก็ไปตามนั้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำโน่นทำนี่ ไม่ใช่หรอกเป็นนรกมันก็ไม่ได้ทำอะไรจริงๆทำแต่ความชั่วเนาะ เขาก็ไล่ลงไปที่นู่นนะ ไปที่นั่นครับหมดกรรมหมดเวรกลับมาที่นี่อีกนะ พวกหนึ่งก็ไปอยู่บนสวรรค์ ไปนอนกินเฉยๆนี่แหละฝากเงินธนาคารไว้ก็ไปนอนสบายอยู่ที่นั่นล่ะ มีความสุขหมดที่นั่นก็มาหาที่นี่อีก มาก็เพราะอะไรรู้ไหม บางคนก็มาจากนรกก็โอ้เกิดขึ้นมาก็ไม่มีอะไรมาเลยเห็นไหมล่ะต้นทุนต่ำ มาเฉยๆไม่มีอะไรเลยบางคนก็เอ้าต้นทุนเขาสูง มาจากสวรรค์อย่างเนี้ยมาเป็นมนุษย์ ก็เกิดในที่ดีน่ะล่ะที่เหมาะที่สม ที่ไหนที่ไหนก็ตามภพตามภูมิของตัวเองน่ะล่ะ ไม่ใช่ว่า อยากจะไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นะ วาสนาบารมีไม่ถึงก็เป็นไปไม่ได้หรอก อยากจะเป็นอยู่แต่ของเราไม่มีอ่ะทำไง อันนี้ล่ะพวกเรา มั่นใจ ทำจากที่นี่ล่ะมีมากมีน้อยก็ไปจากที่นี่ล่ะ
ท่านคะแล้วอธิษฐานจิต ว่าการไปให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร กับการเข้าสู่ดินแดนแห่งมรรคผลนิพพานเนี่ยเป็นทางเดียว ที่เดียวกันไหม
อันเดียวกันนั่นแหละ ปรารถนาพ้นทุกข์อันเดียวกันนั่นแหละ ไม่อยากมาอีกแล้ววุ่นวุ่นวายวาย ความหมายนะเบื่อหน่าย พวกเราเนี่ยมันก็เหมือนอยู่ในกรง กินดีอยู่ดีเท่าไหร่ก็อยู่ในกรงนี่แหละในขอบในเขตนี่แหละ อย่างพระเจ้าพระอรหันต์ ออกจากกรงไปแล้ว พวกเราอุปมาพูดง่ายๆผมเหมือนนกอยู่ในกรง เลี้ยงดีขนาดไหนอุดมสมบูรณ์ขนาดก็อยู่ในกรอบในเขตนั่นแหละ อย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์กันนกมันนกมันออกจากกรงไปแล้วไปที่ไหนก็ล่อนไปเลยเห็นสบายเลยนะ อืม ยังมี ตายมีเกิดอยู่เนี่ย เที่ยวในวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ก็เป็นอยู่แบบนี้แหละ ขึ้นขึ้นลงลงลุ่มลุ่มดอนดอน ต่ำบ้างสูงบ้างธรรมดา ใครทำมันก็ตามภพตามภูมิเรานั่นแหละ มีมากมีน้อยก็ไปตามนั้นแหละ
อาจารย์จะชี้แนะหน่อยได้ไหมคะว่า เราควรจะตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ควรจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้เราที่จะได้ก้าวพ้น จากเวียนว่ายตายเกิดนี้ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว
ครูบาอาจารย์ให้กระทำ ท่านทำอย่างไง เดินจงกรมภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติอาจเป็นงานหรือภพหรือชาติ งานของ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ทำแบบนี้ล่ะ สัพพปาปัสสะกาลนัง ละบาป กุศลสูปสัมปทา หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสจิตตปริยาทปันนัง ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะ คำสอนหลักศาสนาก็มีแค่นั้นนะ ละบาปบำเพ็ญบุญทำจิตใจให้ผ่องแผ้วเท่านั้นนะ
ข้อสามนี่
แค่
ยากข้อสามต้อง
ไม่ยากหรอก พระโสดาก็ละสามอย่าง สักกายทิฏฐิ คือละความเห็นผิด ละความเห็นผิดจากทำนองของธรรม เชื่อว่าโลกนี้มีโลกหน้ามีเชื่อว่าตายแล้วได้เกิด เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อันนี้เป็นว่าสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาหายสงสัย ในบาปในบุญในการกระทำในภพในชาติ ศีลพัตตปรมาสศีลห้าข้อเนี่ย มีอยู่ในใจตลอดไม่ต้องรับแล้ว เป็นนิจศีล ไม่ต้องรับก็มีศีลตลอดเวลานะ อันนั้นเป็นพระ เป็นพระโสดาเนาะ พระอนาคาก็เพิ่มเข้าไปหน่อย กามฉันทะ ละกามนั่นเอง พวกนั้นไม่กลับมาอีกแล้วล่ะ พวกเรามันบุญเวียนเนาะไม่ตายก็ยังเกิดปรารถนาเกิดเนาะ สาธุเด้อแบบว่า มันจะทำไงเนาะ ปรารถนาพ้นทุกข์นะทีนี้นะปรารถนาใหม่ โอ้ปรารถนาพ้นทุกข์สาธุเกิดภพไหนชาติไหนขึ้นชื่อว่าความทุกข์ก็จะให้เจอเถอะว่า อย่างน้อยถ้ามาถึงพระนิพพานเกิดเป็นมนุษย์เป็นอะไรก็ไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์ไม่ยากเนาะ อันนี้ปรารถนาแค่สวรรค์เนาะ บางทีก็ไม่ได้กระตกนรกก็มีเนาะ ปรารถนานาน้อยเหลือเกินนะนะ กี่โมงแล้วเนี่ย
สิบโมงสิบสี่
หลวงพ่อจะไปพักผ่อนสักหน่อยเนาะจะไปหาหมอวันพรุ่งนี้มีอีกหรอกเนาะ
ได้
มีใครอยากจะถามอีกไหม เ
วันนี้มาวันเดียว
ตั้งถามโอ้คนหนาวไปนั่งไตแล้ว
ออ
วันนี้มาวันเดียวค่ะขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงปู่
เออ เออ เออเออดีใจดีใจเนาะ
กลับหลวงปู่ซักมากต้องกลับขอเข้ามานะเจ้าค่ะ
ขอขมาอะไร
ซักมากเกินอ่ะ
อยากรู้อยากเห็นอยากถามไม่ได้เป็นบาปหรอกได้ยินไหม คนอื่นเขาจ้องฟังเราเหมือนกันนั่นแหละบางคนคนอื่นเขาไม่กล้าถามไม่ใช่หลวงพ่อว่าหรอก คนอื่นเขาได้อยากได้ยินได้ฟังแต่ไม่กล้า พอเรามาเปิดก็เหมือนเราเปิดให้เขานั่นแหละ
ก็เหมือนถามเยอะเราเดี๋ยวว่าเผื่อคนอื่นจะถาม
เออก็ใช่ บางทีเขา ไม่มีคำถามก็มีแต่อยากรู้อยากเห็น
อยากฟัง
หนุ่มจนน้อยยังมีถามอะไรไหมอยากจะแบบ ไม่มีถามหรอก
มาเอานี้ด้วยขนมให้ด้วยไปนั่นด้วยไป เออเออ
ขนม
ขนมหลวงปู่ขนมหลวงปู่
โอ้
โอ้ เห็นไหม
ไหว
เออ
ไหวเลย
อ่ะไป สบายดีเนาะ
สบายดีอ่ะแต่เมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อกี้เกรงใจเขาก็เออมีโอกาสถามก็ถามว่า เราแบบเหมือนไม่เกรงใจญาติโยม
ขนาดไม่เก่งนะนี่เนาะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ที่หลวงปู่บอกว่าไม่เกรงใจพวกเขาก็เลย นึกขึ้นได้ว่าเราถามเยอะเกินแบบทำให้คนอื่นเขาไม่กล้าถามกัน
บางที บางทีคนอื่นก็ไม่กล้าถาม ไม่มีคำถามก็มีแต่อยากรู้ยังไม่รู้ถามยังไง ถ้าเรามาซอกแซกถามแบบนี้ก็ไปจ้องฟังอยู่แล้วเออ
ต้องแทรกเรื่อง
ฟังอยู่แล้ว พอไปถึงจุดนั้นที่เขาสงสัยก็อ๋อเข้าใจทำนองนั้นนะ ได้บุญนะ
ได้ผล
พูดได้บุญเยอะนะได้ยินไหม
ค่ะ
เราเป็นคนเปิดเนาะ
ใช่ใช่เป็นคนเปิดเผยด้วย
เออ อย่าไปเปิดบ่อยนะ
ไม่กล้าหรอกคนอื่น ไม่กล้าหรอกคนอื่น
ดีใจดีใจ
เดี๋ยวกลับก่อนนะ
แต่นัดนั่งรอข้างบนเดี๋ยว
เอาอันนี้ให้เนี่ย
เดี๋ยวส่งสัญญาณให้
โอ้กลับขอบคุณเจ้าค่ะ
เออ
จะส่งสัญญาณให้ได้คุยกันอีก
เดี๋ยวหลวงพี่ต้องไปที่ศรีราชด้วยนะคะ
อืม เออ หลวงพ่อจะไปศิริราช เออไม่ไม่ใช่ศรีธัญญานะ
ตรวจสุขภาพอะค่ะ
ไปศิริราช
ตรวจสุขภาพ
ใช่ไปหาหมอ หัวเราะทำไมศรีธัญญา
สี่สิบ
เอออันนี้ขึ้นไปแล้วพูดได้
เดี๋ยวถือให้
ถือให้น้ำเลยเลย
ครับผม
อันนี้เอาไปน้ำเด่น
โหเรื่องจะมีหลายอย่าง
โอเลี้ยง โอเลี้ยง
อืม
กับ